สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้วิธีการ Export Project กันนะครับ ด้วยในหัวข้อการใช้งาน Video Editor หรือว่า Photo Legacy นะครับตัวนี้นะครับ ก็ผมก็ได้แนะนำเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสร้างโปรเจกต์วิธีการตัดต่อวิธีการ insert ไฟล์หรือวิธีการลำดับความสำคัญของไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้ก็ย้อนกลับไปเรียนรู้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะได้ทำให้เพื่อนๆได้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ใน episode นี้นะครับเมื่อทุกท่านนะครับ ได้ทำการตัดต่อวิดีโอได้ทำการปรับให้เป็นไปตามความชอบความต้องการของเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการส่งออกวิดีโอกันนะครับ หรือว่า Export นั่นเองเพื่อที่จะเอาวิดีโอไปใช้งานนะครับ วิธีการส่งออกก็ทำได้ง่าย ๆครับ แล้วก็เปิดตัวโปรเจกต์ที่เราตัดต่อไว้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราแท็บหรือ Shift Tab ไปหาตรง Finish นะครับ
Previous radio rate 0 add 1 of 1.
อันนี้ผม Shift Tab ขึ้นไป
Show more finish video 5 of 5.
ตรงนี้นะครับ Finish Video นะครับ Finish Video เรา Enter ไปเลยนะครับ
Finish your video. Video quality high 1080p. Recommended collapsed.
ตรงนี้นะครับมันจะพอเรา Enter เข้ามาแล้วมันจะมีให้เลือกความละเอียดของวิดีโอครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน
Medium high.
นะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นหรือลงนะครับ ข้างบนสุดจะเป็น High ครับ High ที่เขาแนะนำนะครับ มันจะอยู่ที่
Video quality high, 1080p. Recommended focused collapsed.
1080p นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความละเอียดสุดแล้วแหละ แล้วก็ถ้าใครไม่ต้องการความละเอียดมากนะครับ ก็เลื่อนลูกศรลงมา
Medium, 720p.
นะครับ Medium ก็อยู่ที่ 720p นะครับ
Low, 540p. Smallest file size.
Low ก็คือ 540p นะครับ ก็จะมีความละเอียด ซึ่ง
Medium high, 1080p.
ใครผมว่าตัว Windows Legacy เนี่ย ตัว Video Editor ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องของความละเอียดเนี่ย จริงๆแล้ว 1080p เนี่ยก็ถือว่าละเอียดนะครับ เป็นวิดีโอ standard นะครับ ที่สามารถนำไปใช้กับงานต่างๆได้ แต่ถ้าใคร อยากได้ความละเอียดที่มันเป็นขนาดที่เป็น Full HD หรือว่า 4K อะไรต่างๆ ก็อาจจะต้องมองหาโปรแกรมอื่นนะครับ แล้วก็ตัว Medium
Medium.
ก็ใช้ได้ครับเพื่อนๆ ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่
Low. 500.
แล้วก็ Low นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเพื่อนๆ เพื่อนต้องการที่จะประหยัดพื้นที่เบาบางเบานะครับ เบาไฟล์เล็กกระทัดรัดก็เลือก Low หรือว่าชอบความคมชัดก็ เลือก High นะครับ
Medium high.
ทั้งนี้มันก็จะแลกมาด้วยพื้นที่ด้วยขนาดของไฟล์ตามคุณภาพของเพื่อนๆเลือกนะครับ โอเค ผมก็จะเลือกที่เป็น High แล้วกันนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือก High นะครับ ก็เป็นวิดีโอที่เป็นวิดีโอ Standard นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
More options collapsed.
More Option ตรงนี้ก็เราก็ไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วเราไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ ก็จะเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรามากนะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาเลย
Export.
Export ตรงนี้นะครับ เราก็แท็บมาที่ Export แล้วก็ Enter ไปเลย
Finish video 5 of 5. Save as file name colon collapsed Alt plus and selected.
วิธีการเพิ่มเพื่อนใน
Unigram.mp.
C
นะครับ ตรงนี้นะครับพอเรา Export เสร็จแล้วมันจะมีเด้งขึ้นมา มีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราตั้งชื่อไฟล์ ปกติมันจะดึงเอาชื่อโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่ชอบไม่อยากได้ตามชื่อโปรเจกต์เราก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้ได้เลย ถ้าเราโอเคแล้วนะครับ เราต้องการที่จะเอาตามชื่อโปรเจกต์เลย แล้วก็เอาตรงนี้แหละ เรา Shift Tab ขึ้นไปดูหน่อย
Items OneDrive dash personal collapse.
ตรงนี้นะครับ Shift Tab ขึ้นไป 2 ครั้งนะครับ แต่ละเครื่องมันจะอ่านไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องของท่านนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรไปที่ท่านต้องการเซฟนะครับ ในที่นี้ผมจะไปเซฟไว้ที่
Start of quick downloads document picture music videos 9 page video password 1 of 1.
เครื่องมือ
End of quick this PC network collapse this PC local disk left paren.
This PC
This PC expanded 1 of 1 level 1.
นะครับ
Collapsed.
This PC มัน collapse อยู่ผมเลื่อนลูกศรขวา
Local disk.
ให้มัน expand
Kira at Benile local disk left paren D colon right paren collapsed 1 of 1 level 2.
นะครับ มาที่ได D collapse อยู่ผมเลื่อนลูกศรขวาให้มัน expand
Videos collapsed.
นะฮะ
Videos.
กล้องวงจรปิดหนึ่ง
Videos collapsed 1 of 1 level 3.
นะครับ อยู่ที่วิดีโอ ผมก็จะเซฟไว้ในวิดีโอที่ในได D มัน collapse อยู่ ผมก็กด
Expanded.
เลื่อนลูกศรขวา แล้วก็ให้มัน expand แล้วก็กด space bar
Space.
ในการเลือกนะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมา
Items view. Export not select.
นะครับ แท็บลงมา
File name colon collapse. Save as type colon toolbar. Hide folders. Save file name save as type colon video file left.
Save as type นี่ก็ปกติมันเป็นวิดีโอไฟล์อยู่แล้ว เพื่อนๆไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับ นอกจากว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวอื่น
Expanded.
นะครับว่ามันมีตัวเดียวนะครับ มีที่มันเป็น MP4 นะครับ
Save as type colon video file left paren star.mp4 I.
นะครับวิดีโอไฟล์มันมีอยู่ไฟล์เดียวไม่ให้เลือกนะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Collapsed. Toolbar. Hide folders. Export.
นะครับ เสร็จแล้วแท็บมาที่ Export นะครับ หรือเพื่อนๆจะ Enter ตรงชื่อไฟล์เลยก็ได้นะครับ ก็ Enter ไปเลยนะครับ
Photos legacy. Photos legacy. Exporting. Cancel.
นะครับ มันก็จะ
1%.
Export นะครับ จะช้าหรือเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของ การประมวลผลของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆที่ใช้งาน อีกแบบหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับความยาวของวิดีโอที่เพื่อนๆตัดต่อ ถ้าวิดีโอมีความยาวมาก มันก็จะใช้เวลานานนะครับ ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์มีหน่วยประมวลผลช้าหน่อยก็อาจจะใช้เวลานาน
11%.
นะครับ ก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพวกนี้นะครับเป็นหลักนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดูตรงไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนที่อยากให้ผมทำหัวข้ออะไรเพิ่มก็แนะนำกันเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามที่จะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปทำนะครับ ย้อนกลับไปทำย้อนกลับไปเรียนรู้
21%.
ก็คิดว่าตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าอยากจะให้เพื่อนๆท่านอื่นได้เรียนรู้ด้วยก็ช่วยๆกันแชร์ไปนะครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์กันนะครับ จริงๆเรื่องของการตัดต่อวิดีโอการทำพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนตาบอด คนตาบอดสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจในการจัดทำการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ ถ้า
31%.
ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ Subscribe นะครับ ก็เข้ามา Subscribe เป็นไว้เวลาที่เรามีสาระอะไรดีๆนะครับ เราก็จะได้ไม่พลาดพวกนี้นะครับ ก็ช่วยกันบอกต่อเป็นกำลังใจให้เราได้ง่ายๆครับ พวกเราก็อยู่ได้ พวกเราก็มีแรงบันดาลใจอยากทำคลิปก็เพราะว่าก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเห็นว่าเพื่อนๆชอบที่จะเรียนรู้พวกนี้เราก็มีความสุขนะครับก็ยังไงก็
41%.
feedback เข้ามาให้เราได้รับทราบบ้างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้เราตลอดนะครับ แล้วก็คอยรับชมวิดีโอของเรานะครับ หลายๆคนนะครับ ก็เข้ามาชมอยู่ตลอด แต่ก็ไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นอะไร ก็เข้ามาพูดคุยเราได้นะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเขินอาย ไม่ต้องอะไรนะครับ เราก็จะพยายามที่จะทยอยเข้ามาตอบข้อความ
51%.
อาจจะเป็นสาระบ้าง ไม่สาระบ้าง ก็เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าก็อาจจะคอมเมนต์ให้เป็นใช้คำที่เหมาะสมนะครับ ใช้ข้อความที่เหมาะสม เพราะว่าเราอยู่ในสังคมออนไลน์ ก็จะได้เป็นกำลังใจเติมเต็มซึ่งกันและกันครับเพื่อนๆ ก็คิดว่า หลายๆคลิปนะครับที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อนๆก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า
61%.
ถ้าผมยังทำไหวหรือว่าถ้าผมยังมีโอกาสอะไร ผมก็จะพยายามที่จะทำคลิป แล้วก็มาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ตลอดนะครับ ก็ตัดต่อก็อาจจะไม่ได้เนียน เพราะว่าด้วยความขี้เกียจเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีผมอยากจะทำคลิปออกไปแหละ แต่ว่าถ้าเราตัดต่อให้มันเนียนมาก หรือว่ามันละเอียดมาก บางทีมันต้องใช้เวลานาน เพราะว่าบางทีผมก็ปล่อยออกไปแบบพอฟังได้เนาะ พอฟังได้ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง
71%.
อาจจะมีอะไรบ้างที่มันต้องใช้เวลานาน เพราะว่าบางทีผมก็แบบด้นสดเลยนะครับ ไม่ใช่บางทีแหละ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ด้นสดเลย แล้วก็มันก็อาจจะไม่ได้เตรียมเนื้อหา แต่อาจจะใช้แค่ประสบการณ์ ใช้อะไรต่างๆ เพื่อว่าอาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ต้องการที่จะเรียนรู้แบบผมนะครับ ก็คือเราก็อาจจะใช้เทคนิคนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้บางครั้งเราไม่ทราบหัวข้อ
81%.
เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องพวกนั้นมา แต่เราก็จะมีเทคนิคมีวิธีอะไรบ้างในการเรียนรู้ต่างๆ เราก็จะได้แลกเปลี่ยนกัน ผมก็บางทีผมก็อยากให้ได้แบบได้บรรยากาศแบบสดๆเลยนะครับ ก็จะได้ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการอะไรออกไป ถ้ามันไม่ได้ผิดอะไรมาก ถ้ามันไม่ได้เพี้ยนเชิงสาระเชิงเนื้อหานะครับ ผมก็จะปล่อยมันไปนะครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวลอง Export เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆได้รับชมกันดู
91%.
นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ 91 ละแป๊บเดียวนะครับ ก็วิดีโอไม่ได้ยาวมากครับเพื่อนๆ มันก็อาจจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ในการ render ในการตัดต่อพวกนี้นะครับ ถ้าใช้คอมพิวเตอร์แบบสเปคสูงๆก็จะดีนะครับ มันก็จะช่วยเรื่องของการทำงาน เรื่องของความเร็ว เรื่องของความละเอียด ความเสถียรของภาพวิดีโอของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ การ์ดเสียงต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีผลทั้งหมดเลยนะครับ
Finish video photos legacy.
วิธีการเพิ่มเพื่อนใน
โอเค
Unigram.mp.
4 วิธีการเพิ่มเพื่อนใน
Unigram.mp.
4
โอเค เสร็จเรียบร้อยละ ผมปิด ออกไปเลยนะครับ
Photos legacy. Desktop. Hero.
หลังจากนั้นเดี๋ยวผม จะเข้าไป
Run type the D D co. Local disk left per items.
โฟลเดอร์ที่ผม Export ไว้นะครับ
Videos for items view. Export not selected 1 of 4. Tie left.
ว
แป๊บหนึ่ง
Items view. Export not selected 1 of 4.
วิธีการเพิ่มเพื่อนใน
Unigram. Dot English left paren.
โอเค อันนี้ผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปวิดีโอที่ผมตัดต่อแล้วก็ Export ออกเมื่อกี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
Media player class.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
เพิ่มเพื่อนหรือ
โอเคเดี๋ยวผมจะลองกอไปท้ายๆดู
เพิ่ม contact ใน วิดีโอกันนะการเพิ่มส่วนหนึ่งค่าการประสานซึ่งหาแนวครับนี้ก็จะต้องเพิ่มครับ จะเพิ่ม contact นะครับที่การเพิ่ม ตอนช่วงแรกๆผม
เดี๋ยวนะครับอันนี้ผมก็จะกอไปนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายๆ
เสร็จแล้วมันจะเปิดในกัน เพื่อนที่อยู่บริเวณ พิมพ์ไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ
N. Optional right for N. Black name.
เฟิร์ส ลงไปแล้วมันจะ
นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
Tab control. Create new contact.
ใหม่นะครับ
1 1 1 4 4.
โอเคนะครับเดี๋ยวกอไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเพื่อน
เบอร์โทรศัพท์
Navigation.
เราก็ใส่ไป
900 primary input plus 66 9 5 5 1.
แค่นี้ครับเพื่อนๆ
Open.
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
ครับอันนี้เสร็จแล้วเราก็แท็บมาที่ done นะครับ done มี contact นะครับอยู่ในไลน์ นะครับ Find people nearby ผมจะลอง enter ตรงนี้ดู นะครับตรงนี้มันจะทำการ ค้นหา
โอเค
เพื่อน
นะครับเดี๋ยวกอไป เพื่อประหยัดเวลานะครับ
ที่ใช้งานใกล้เรามีใคร
Parallel 0.
ผมหลังจากนั้นผมแท็บลงมา
For N.
เลย
ในการ ทำงานในการใช้งานของเพื่อนๆให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
นะครับอันนี้เป็นท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็คิดว่าตรงนี้ถ้ามันมีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ด้วยนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ
Videos.
ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ ลองยังไงลองนำไปปรับใช้ในการตัดต่อจริงๆเพื่อนอาจจะออกแบบได้โอเคกว่านี้นะครับก็ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนนะครับก็อันนี้ผมก็จะ ออกมาให้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ในงานของเพื่อนๆดูว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมมาทยอยตอบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ